สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Royal Master ส่งอึนกยองศูนย์ทาอึมค่ะ
ฉัน Star Master ชเวอึนกยองศูนย์ทาอึมค่ะ ท่าน Royal Master คะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
อืมค่ะร้อนมากเลยค่ะ
ช่วงนี้ทานอาหารได้ดีไหมคะ
อ๋อไม่เลยค่ะ รสปากไม่ค่อยมีเลย เพราะอากาศร้อนนะคะ
ฉันเองเวลาโทรหาคุณแม่ก็จะบอกแม่ว่าทานอาหารให้อร่อยนะคะ แต่แม่ก็จะบอกว่าทานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
อืมใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีรสปากกันเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อืม
คงจะใช่ค่ะ ท่าน Royal Master เป็นห่วงสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ด้านไหนมากที่สุดคะ เพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ใกล้ๆท่าน ก็เลยเอ่อดูแลพวกเขาด้วยตัวเองไม่ได้ กลัวว่าท่านจะไม่ยอมทานข้าว กังวลส่วนนี้ค่ะ เอ่อส่วนมากพ่อแม่จะเป็นแบบที่ทานทานไปอย่างนั้นค่ะ ก็เลยกังวลส่วนนี้มากที่สุดเลยค่ะ ฉันได้ยินว่าท่าน Royal Master มีผลิตภัณฑ์อะโทมี่ที่อยากแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันเองให้พ่อกับแม่ทานมาตลอด
ค่ะ
แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉันแนะนำให้กับคนรู้จักด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ไอเทมจำเป็นเพื่อสุขภาพของผู้ใหญ่ เรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ
มาดูพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่อยากจะแนะนำ ทาดา อะโทมี่เทอร์มาซิน เอ็ม เอส เอ็น ค่ะ พ่อแม่ของพวกเราลำบากมาเยอะก็เลยมีอาการเจ็บปวดหลายๆที่ใช่ไหมคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยเรื่องสุขภาพข้อเข่าและไขข้อของคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ มีส่วนประกอบของสารสกัดจากขมิ้น เอ็ม เอส เอ็น และซิลิเนียม ได้รับการยอมรับเป็นวัตถุดิบที่มีประโยชน์และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อถือได้ค่ะ เมื่อฉันเอาไปแนะนำให้พ่อแม่เท่านั้นแหละค่ะ โอ้ยดีจังตอนนี้ไม่เจ็บเข่าแล้ว ท่านพูดแบบนี้เลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สองที่ฉันอยากแนะนำก็คือ Atomy Ginkgo and Natto ค่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ขี้หลงขี้ลืมกันใช่ไหมล่ะคะ มีผู้สูงอายุหลายคนที่มักจะพูดว่าตายแล้วจำไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเจอแบบนี้เราลองเอากิงโกแอนนัตโตไปแนะนำดีไหมคะ Atomy Ginkgo and Natto นั้นนำใบแปะก๊วยสีน้ำเงินมาหมักนัตโตไคเนส ซึ่งมีส่วนช่วยเรื่องระบบการหมุนเวียนเลือดค่ะ และยังช่วยในเรื่องการไหลเวียนของเลือดและความจำได้เป็นอย่างดีด้วยล่ะค่ะ ลองทานดูไหมคะ ชิ้นที่สามที่อยากจะแนะนำก็คือ Atomy Blueberry Juice ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนๆ ก็คงจะมีน้ำผลไม้แบบนี้ติดบ้านไว้ใช่ไหมคะ Atomy Blueberry Juice ของเราผลิตจากบลูเบอรี่แท้ๆ เราใช้บลูเบอรี่ที่คัดสรรมาอย่างดีและนำเข้าจากอเมริกาค่ะ สกัดจากบลูเบอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอย่างอื่นเลยค่ะ ถ้าได้ลองทานจะรู้สึกถึงความแตกต่างของรสชาติอย่างแน่นอนค่ะ เรามาทานพร้อมกันไหมคะ
อืม ค่ะ
ทานดูไหมคะ
อืม
อืม อร่อยใช่ไหมคะ เป็นน้ำผลไม้แท้ๆไม่ผสมน้ำแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
น้ำผลไม้แท้ๆไม่ผสมเลยค่ะ ทุกท่านเองก็ลองทานดูสิคะ
ผลิตภัณฑ์ชิ้นที่สี่ที่ฉันอยากจะแนะนำนะคะ Atomy Black Bean Calcium Soy Milk ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนจนทานข้าวไม่ค่อยลงใช่ไหมคะ ฉันก็เลยอยากแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับผู้ใหญ่ค่ะ ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าถั่วดำดีต่อร่างกาย เราใช้ถั่วดำในเกาหลีทำออกมาให้ทานง่ายๆ ปริมาณแคลเซียมก็สูงด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายท่านที่ร่างกายย่อยนมถั่วเหลืองไม่ได้ ก็เลยสกัดนมที่ทำมาจากพืชค่ะ เพื่อให้สามารถย่อยได้ง่ายขึ้นค่ะ ทานเข้าไปแล้วย่อยง่ายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่รสชาติกลมกล่อมและทานแล้วได้สารอาหารด้วยค่ะ จนถึงตอนนี้เราได้แนะนำผลิตภัณฑ์สี่ชิ้นที่สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ได้ไปแล้วนะคะ ท่าน Star Master ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs> พอได้ฟังการแนะนำไปแล้วรู้สึกว่านี่เป็นของที่ต้องมีเพื่อสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราแนะนำไปสี่ชิ้นก็จริง แต่ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนอกเหนือจากนี้อีกนะคะ ขอให้ทุกท่านลองใช้แล้วก็แนะนำต่อคุณพ่อคุณแม่ และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงในช่วงฤดูร้อนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ